โอ้โหคุณผู้ชมครับก็เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นความจริงปรากฏสุดหักมุมเลยทีเดียวครับกับข้อมูลแฉสนั่นโลกครับเหงียนสะอื้นเลยหลังได้รับรู้รับทราบว่ากรณีตู้เย็นไม่ใช่ประเทศไทยที่เป็นชาติแรกที่ร้องเรียนให้มีการตรวจสอบเรื่องของเพศครับแต่เป็นญี่ปุ่นเป็นไปได้ยังไงครับเรื่องนี้น่าสนใจครับเพราะว่าณปัจจุบันกำลังกลายเป็นดราม่าใหญ่ของฝั่งวอลเลย์บอลเวียดนามที่สะเทือนมาถึงวอลเลย์บอลไทยเราด้วยก่อนการแข่งขันซีเกมมาดูกันนะครับพร้อมตามติดสถานการณ์สุดระทึก5สาวไทยที่เดินทางไปเล่นในลีกเนปาลเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับก็เรียกได้ว่ากลายเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจไปในทันทีครับสำหรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราเนาะอย่างที่เราทราบตอนนี้เนี่ยก็เสร็จสิ้นภารกิจในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 เป็นที่เรียบร้อยนะครับหลายคนก็เริ่มออกเดินทางไปเล่นณต่างประเทศนะครับอย่างล่าสุดก็มีภาพของซาร่านุศราต้อมคำนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงยุค7เซียนนะครับที่ยังคงเล่นอยู่แต่ตอนนี้ไปในฐานะ coach and player กับสโมสรควีนซี่คาริยานั่นเองแต่มันมีกรณีหนึ่งครับที่ยังเป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์หนักมากก็คือ กรณีที่ประเทศไทยของเรานะครับถูกเวียดนามมองว่าพยายามขัดขวางความแข็งแกร่งความเจริญของวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามโดยเฉพาะกรณีของตู้เย็นนะครับที่ดูเหมือนว่าเราเนี่ยจะเป็นโต้โผใหญ่นะครับในการที่พยายามจะเข้าไปตรวจสอบเคสของตู้เย็นถึงขั้นที่ล่าสุดเนี่ยวันนี้ยังมีข้อถกเถียงกันเลยว่าเวียดนามเนี่ยจะสามารถส่งตู้เย็นมาแข่งขันซีเกมได้หรือไม่นะครับแต่ล่าสุดต้องบอกว่าข่าวนี้เป็นข่าวที่ผมพูดได้เลยว่ามันคือการแฉที่สนั่นโลกแล้วก็สุดจะหักมุมความจริงปรากฏออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยกรณีของตู้เย็นไม่ใช่ไทยนะที่เป็นชาติแรกในการเดินเรื่องเอาผิดตรวจสอบเพศของนักกีฬารายดังกล่าวเพราะว่าฝั่งของเวียดนามตอนนี้ดราม่าจัดตีกันยับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเวียดนามก็ต้องการชื่อเสียงนะครับกลับมาให้ได้คำรบคือตอนนี้ไม่สนใจแล้วนะครับวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามเนี่ยจะอยู่อันดับโลกตรงไหนก็ตามนะแต่ตอนนี้ต้องกอบกู้ชื่อเสียงกลับคืนมาให้ได้นะครับซึ่งประเด็นของตู้เย็นเนี่ยเหมือนหนามยอกอกเลยเพราะว่าพอจะไปแข่งขันที่ไหนเนี่ยพอคนพูดถึงเวียดนามก็จะนึกถึงแต่ภาพของตู้เย็นนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงของเวียดนามที่มีการโกงแบบทุกคนรับรู้อะนะครับโกงมาผสมกับทีมชายอะไรเงี้ยแต่พอมาพูดถึงนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราให้ทั่วโลกเห็นโอ้โห ต่างชาติก็จะบอกว่านี่สุดยอดประเทศไทยมีนักกีฬาเก่งๆมีอะไรต่างๆภาพลักษณ์มันแตกต่างกันอย่างชัดเจนครับมันก็เลยกลายเป็นมูลเหตุสำคัญที่ล่าสุดมีการออกมาเผยแพร่เอกสารสำคัญว่าจริงๆเนี่ย ไม่ใช่ไทยนะ ที่เป็นโต้โผใหญ่ ในการเอาผิดตู้เย็นเกี่ยวกับเคสนี้แต่ว่ารายงานนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2023 เพราะว่า ครั้งแรกที่มีบททดสอบ ไปยังสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามให้มีการดำเนินการตรวจสอบเรื่องเพศของตู้เย็นเนี่ย มันเกิดขึ้นนานมากแล้วนะครับเรื่องนี้มีการปกปิดกันนานนะกว่าจะได้รู้จะได้ทราบเนี่ย ก็เพิ่งจะรู้ล่าสุดนี้เองนะครับโดยทางฝั่งของสื่อเวียดนามเนี่ยบอกว่า สมัยตอนปี 2023 เนี่ยสาเหตุสำคัญที่ทำให้นักกีฬาอย่างตู้เย็นเนี่ยต้องขอออกมาพักจากการแข่งขันในระดับนานาชาติเป็นระยะเวลา 2 ปีนะ 2 ปีที่ปฏิเสธเพราะว่าเหมือนกับว่าเจ้าตัวบอกว่ามีปัญหาเรื่องสภาพจิตใจไม่อยากมาแข่งขันในเวทีระดับนานาชาติอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับตามข้อมูลรายงานออกมาว่าในการแข่งขันวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชียปี 2023 เนี่ย มีการร้องเรียนมา จากทีมชาติญี่ปุ่น ขอให้ทีมเวียดนามเนี่ยทำการตรวจสอบเรื่องของเพศของนักกีฬาอย่างตู้เย็น เนื่องจากมีบางทีมร้องขอให้ตรวจ ซึ่งตู้เย็นนะครับก็ใช้เทคนิคเนี่ยปฏิเสธว่ามีอาการบาดเจ็บแล้วก็ขอถอนตัวออกจากทีมชาติไปในทันทีเอกสารนี้เพิ่งมีการเปิดเผยออกมานะ แล้วก็ต้องยอมรับเลยว่าเฮ้ย อย่างนี้สหพันธ์วอลเลย์บอลของเวียดนามก็รู้มาโดยตลอดนะครับตลอด 2-3 ปีที่ผ่านมาว่า ไอ้เรื่องของการร้องเรียนแบบนี้มันเกิดขึ้นมานานแล้วนะครับ ซึ่ง ก็อย่างที่บอกแหละ ผมก็มองว่าสมาคม วอลเลย์บอลเวียดนามดูย่ามใจนะครับ พอ ร้องเรียนมานักกีฬาถอนตัวเรื่องก็เงียบ นะครับแล้วก็หลังจากญี่ปุ่น ร้องขอตอนนั้นอ่ะปี 2023 เนี่ยหลังจากนั้นเราจะเห็น action ของเรามาโดยตลอดคือไทยเราอ่ะ ผมมุมมองของผมนะคือไม่ได้อิจฉาหรือตาร้อนนะแต่ผมมองว่าเราหวังดีนะ หวังดีที่อยากจะให้เวียดนามเนี่ยออกมาจากคำครหาที่ทั่วโลกเขาต่อว่าเขากล่าวหานะครับผมเองก็เพิ่งรู้ว่าญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหจริงๆคือเด็ดมากคือมันก็มีข่าวมาเหมือนกันว่าญี่ปุ่นเนี่ยแบนตู้เย็นไม่เอามาเล่นต่างประเทศแน่นอนเพราะว่าจะเห็นว่าเขาสนใจ 4T แต่ว่าตู้เย็นก็เก่งเก่งเก่งแต่ทำไมก็ไม่เอาสักทีพอมีเอกสารตัวนี้ออกมาเนี่ยมันก็ชัดเจนมากนะครับแต่สิ่งที่ทำให้วงการวอลเลย์บอลเวียดนามโดยเฉพาะแฟนๆเนี่ย เริ่มชักจะหมดศรัทธาก็คือกรณีของตู้เย็นเนี่ยพอมันมีเรื่องนี้ออกมาแฉว่าปี 2023 ก็ทำพฤติกรรมแบบนี้นะครับแล้วก็มักจะใช้เทคนิคแบบนี้ ในการ ไม่มาแข่งในระดับนานาชาติอย่างชิงแชมป์โลกล่าสุดเนี่ยพอเวียดนามขาดตู้เย็นไปผลงานก็โอ้โหอย่างที่บอกจบรองบ๊วยอ่ะชิงแชมป์โลกอ่ะคือจากที่คาดหวังว่าจะสร้างเซอร์ไพรส์ผ่านรอบแบ่งกลุ่มกลับกลายเป็นว่าแพ้ทั้งหมดแพ้แม้กระทั่งเคนยานะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้แฟนๆวอลเลย์บอลเวียดนามเนี่ยเรียกร้องสุดๆว่า ต้องมีการปฏิรูปสหพันธ์วอลเลย์บอลของเวียดนามด่วนเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเวียดนามค่อนข้างอยู่ในสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงมากเดี๋ยวซีเกมเนี่ยที่จะถึงเนี่ยก็ไม่รู้ว่าตู้เย็นจะแข่งขันได้หรือไม่ซึ่งผมมองว่าแข่งไม่ได้แน่นอนเพราะตอนนี้เนี่ย ถ้าตู้เย็นออกมาสู่ระดับนานาชาติเมื่อไหร่ก็จะโดนเรียกร้องในเรื่องนี้อย่าง 100% ทางแฟนๆวอลเลย์บอลเวียดนามก็โอ้โหหลายหลายคอมเมนต์นะถึงขั้นสะอื้นเลยพอรู้เรื่องนี้เข้าไปอ่ะ ก็ เข้าใจไทยเลยว่าจริงๆแล้วไทยเนี่ยไม่ใช่ชาติที่พยายามจะไปหาเรื่องว่าเฮ้ยนักกีฬาคุณเป็นอย่างนี้คือไม่ใช่เรื่องล้อเลียนมันไม่ใช่เรื่องตลก เรื่องนี้มันคือเรื่องจริงในระดับนานาชาติที่เขาทำงานกันเป็นระบบแล้วผมเข้าใจเลยนะว่าทำไมสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามถึงลอยหน้าเลยตาแล้วก็สามารถที่จะเอาตู้เย็นไปแข่งขันได้เยอะมากก็คือ ก็ก่อนหน้านี้ใครจำกันได้ตอนที่ไทยเราเรียกร้องไปแล้วก็มีการสอบถามไปยัง AVC นะครับรวมไปถึง FIVB จะเอายังไงกับเคสนี้ดีเพราะว่าตอนนี้หลายชาติเริ่มทยอยส่งคำร้องมาเยอะมากเนี่ย ก็ดูเหมือนว่า FIVB จะตอบมาว่ามันมีกฎกติกาเงื่อนไขที่ไม่สามารถตรวจสอบได้อะไรเงี้ยมันก็ทำให้ AVC ขยับอะไรเยอะไม่ได้ไงมันก็เหมือนกลายเป็นประเด็นที่เหมือนดินพอกหางหมูอ่ะปัญหามันก็ทับถมใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆจนความมันมาแตกตอนการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงU21 ปีชิงแชมป์โลกที่อินโดนีเซีย เคสนั้นอ่ะเคสตู้แช่เนี่ยแหละทำให้ทุกอย่างมันเริ่มชัดเจนขึ้นว่า ปัญหาตอนนี้ที่เวียดนามกำลังเผชิญก็คือการ พยายาม ผมว่าโกงอ่ะอันนี้ผมพูดตรงนะพยายามโกงคู่แข่งด้วยการส่งผู้ชายมาผสมกับทีมหญิงเพราะว่า กรณีของตู้เย็นมันดูรอดไงพอรอดก็เลยเอาตู้แช่มาเป็นอนาคตเพราะว่าถ้าตู้แช่โตมาก็เป็นกำลังหลักสำคัญก่อนที่ตู้แช่เนี่ยจะโดนตรวจเพศที่อินโดแล้วก็โดนประกาศแบน จากการแข่งขันนานาชาตินี่คือภาพสะท้อนที่ออกมาซึ่งผมเห็นหลายคอมเมนต์ที่อย่างที่บอกถ้าเวียดนามเชื่อไทยสักนิดนึงเนี่ยนะครับว่าเราหวังดีว่าเฮ้ยคุณก็เอาผู้หญิงมาแข่งเลยไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปซีเรียสกับผลงานหรอก วันนี้เวียดนามก็คงไม่เดินมาถึงจุดนี้แน่นอนจุดที่วันนี้ตีกันเองนะครับทะเลาะกันเองแล้วยิ่งมีเรื่องราวของญี่ปุ่นที่ เป็นจุดหักมุมเลยว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นโต้โผสำคัญเป็นหัวเรือใหญ่ในการเอาผิดเรื่องนี้มันก็ทำให้เวียดนามเนี่ยมองวอลเลย์บอลไทย เปลี่ยนไปพอสมควรเพราะก่อนหน้านี้มันมีปัญหาดราม่าลากยาวถึงควีนบีมนะคือเวียดนามมักจะมองว่าเราอ่ะอยากจะแบบ ไปหยุดความเก่งของเวียดนามคือมันไม่ได้หยุดหรอกทุกชาติเขาเห็นหมดแต่ว่าหลักๆคือตอนนี้ พอสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเห็นได้ชัดว่าไทยเราเนี่ยพยายามช่วยเหลือในหลายๆทางพยายามเรียกร้องว่าหยุดเธออย่าทำพฤติกรรมแบบนี้เลยเนี่ยสุดท้ายเนี่ยความจริงมันปรากฏออกมาเนี่ยเวียดนามก็ตกเก้าอี้ตาสว่างได้เหมือนกันนะครับซึ่งผมว่าเวียดนามที่ตกเป็นรองบ๊วยเนี่ยนะครับยังมีข้อครหาน้อยกว่าก่อนหน้านี้ทั้งปีเลยนะคือชุดที่มาแข่งที่ไทยเนี่ยเป็นชุดที่ใสสะอาดมากแม้ว่าผลงานจะไม่ได้แจ่มจรัสนะอาจจะโดนแซวโดนอำเรื่องผลงานแต่ด้วยภาพที่ออกมามันก็ดูเป็นทีมที่นี่แหละวอลเลย์บอลหญิงที่แท้จริงนั่นเองนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับกรณีนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับเพราะว่าผมกำลังจะอัปเดตอีกหนึ่งข่าวที่น่าระทึกนะครับโคตรระทึกเลยอัปเดตสถานการณ์ของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยที่ไปเล่นลีกเนปาลนะครับซึ่งโหตอนนี้อย่างที่บอกว่าเนปาลเนี่ยมีความรุนแรงจากกรณีที่กลุ่มคน Gen Z นะครับชุมนุมประท้วงยกระดับความรุนแรงต่อเนื่อง ถึงขนาดมีการเผาบ้านเผาเมืองนะครับแล้วก็มีการทำร้ายบุคคลระดับผู้บริหารประเทศนะครับจุดไฟเผากันเลยอะส่งผลให้ภาพที่ออกมามันอันตรายแล้วก็ทำให้ แฟนๆวอลเลย์บอลไทยเนี่ยอดเป็นห่วง5นักกีฬาสาวไทยที่เดินทางไปเล่นที่เนปาลนะครับระหว่างวันที่ 5-13 กันยายนนี้ไม่ไหวนะครับก็มีทั้ง ทีม ลาลิพูควีนนะครับ3คนนักกีฬาไทยนะดารินปิ่นสุวรรณภัทราทิพย์แสนตระกูลแล้วก็วรัญญาศรีละออง แล้วก็อีก2คนเนี่ยเล่นอยู่กับ คัตมันดูสไปเกอร์นะครับก็มีอภิญญาปฏิบัติทองแล้วก็น้องบีมกาญจนาศรีใสแก้วนะครับ จากข้อมูลรายงานออกมานะครับมีการสอบถามไปถึง3นักกีฬาทั้งตัวของดารินนะครับภัทราทิพย์ เหล่านี้อยู่ในโซนปลอดภัยแล้วก็ตอนนี้อยู่ในโรงแรมไม่ออกไปไหนเพราะว่าดูเหมือนสถานการณ์มันจะควบคุมไม่ได้สนามบินในประเทศเนปาลก็ปิดตัวอยู่นะตอนนี้แต่ที่น่าระทึกครับก็คือการออกมาเปิดเผยของทางอุ้ม อภิญญาแล้วก็บีกาญจนาที่บอกว่ามันรุนแรงกว่าที่คาดไว้มากนะครับโดยเฉพาะ ต้องรีบหนีออกมาจากโรงแรมนะครับในเนปาลเพราะมีกลุ่มผู้ประท้วงเนี่ยบุกทำลายและจุดไฟเผานะครับทั้งคู่เนี่ยรีบออกมาโดยไม่ได้เก็บสัมภาระเอามาเพียงแค่โทรศัพท์แล้วก็พาสปอร์ตซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เดี๋ยวต้องติดตามกันนะครับน้องๆอยู่ในจุดที่ต้องบอกว่าอันตรายพอสมควรนะครับนี่ก็คือเรื่องราวของอัปเดตวอลเลย์บอลประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจะหนักจะเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์ครับคลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ